สวัสดีครับนะครับพี่น้องครับ ก่อนอื่นนะครับผมมื้อนี้นะครับก็ต้องขอนะครับสวัสดีนะครับพี่น้องสมาชิกชาวเครื่องเสียงนะครับพี่น้องสมาชิกที่ กดติดตามนะครับผมทางเพจ นะครับร้านคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับหรือว่าจะเป็นทางช่อง YouTube นะครับผมลูกอีสาน พันธุ์ข้าวเหนียวนะครับผมเฮาตั้งอยู่ที่อำเภอหนองกรุงศรีนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อนะครับ อ่ะนะครับผมมื้อนี้นะครับพบพ่อพี่พ่อพ่อน้องนะครับผมตรงกับวันที่ ยี่สิบห้านะครับผมมีนาคม นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับกับช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบนาฬิกากับอีกยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับมาเด็กจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อนะครับต้องขออภัยพี่ ขออภัยน้องเฮาสุกุสุคนในกันแล้วกันเนาะนะครับมื้อนี้นะครับเฮามีสินค้า นะครับมือสองนะครับสภาพสวยนะครับสภาพดี นะครับผมมาฝากพี่ตอนน้องเฮานะครับถึกอกถูกใจ นะครับผมสามารถสั่งจองกันเข้ามาได้นะครับแท่นนี้นะครับยังไม่มีเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ นะครับยังไม่มีเจ้าของนะครับมานะครับเข้าเรื่องเข้าเล่ากันเลยพี่น้องครับอ่ะนะครับพี่น้องครับลืมนะครับฝากพี่น้องไว้ในกันแล้วกันนะครับผมก่อนรับชมคลิปทุกครั้งนะครับฝากพี่น้องเข้าไปกดไลค์นะครับเข้าไปกดติดตามนะครับเข้าไปกดแชร์นะครับว่าสิเป็นทางช่องทาง YouTube นะครับหรือว่าสิเป็นช่องทางเพจได้พี่น้องเด้อนะครับเพจคมซาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับใครที่ยังหาไม่เจอนะครับพี่น้องครับนะครับสามารถดู นะครับผมใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับผมจะปักลิงก์เพจนะครับไว้ตรงหันพี่น้องคลิกเข้าไปเลยนะครับสามารถเข้าไปรับชมสินค้าได้นะครับอ่ะพี่น้องครับมือนี้นะครับผมเฮามีสินค้ามือสองนะครับนี่คือ Power Amp นะครับถือว่าเป็นแบรนด์ดีแบรนด์ดังระดับโลกเลยกันเลยทีเดียวพูดดิ <laughs> นะครับตัวนี้เป็น Power Amp Crown นะครับผม Crown Crown นะครับนี่พี่น้องนะครับตัวนี้เป็นของแท้ได้พี่น้องนะครับไม่ใช่ของเทียมนะครับของแท้แน่นอนนะครับตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่น XLS นะครับหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์นะครับอ่ะเขาเจ้าว่าตัวนี้สิมีคอร์สในตัวพี่น้องครับนี่ครับจะมีคอร์สในตัวนะครับต่างๆสวิตช์อะไรต่างๆนี่พี่น้องครับนะนะครับแต่ผมใช้ไม่เป็นนะครับพี่น้อง <laughs> นะครับ ใส่บ่เป็นพี่น้องครับต้องขออภัยกันแล้วกันเด้อนะครับพี่น้องผู้ใดที่สนใจนะครับผมนะครับก็เบิ่งรายละเอียดนะครับต่างๆนะครับในการใช้งานของ Power Amp รุ่นนี้นะครับแต่ราคามือแรกรุ่นนี้ครับผมหมื่นกว่าบาทพี่น้องครับ นะครับหมื่นกว่าบาทครับผมผมทดสอบเบื้องต้นแล้วนะครับโอ้นะครับพี่น้องนะครับเสียงดีหลีพี่น้องครับนะครับเสียงดีมากเลยนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับแบรนด์ท้องตลาดทั่วไป นะครับสำหรับ Power Amp Crown นะครับตัวนี้ย้ำนะครับว่าเป็นของแท้แน่นอนนะครับนี่ครับด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้ครับพี่น้องครับสินค้าตัวจริงสวยนะครับสภาพประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะครับตัวนี้ยังพอได้เซ็ตพี่น้องครับนี่ครับ อ่าเหลี่ยมม่งๆแบบนี้แหละนะครับพี่น้อง นะครับสวยๆเลยนะครับแบบนี้เลยครับด้านหลังนะครับผมภาคสัญญาณ Input นะครับเพิ่มแสงจักหน่อย อ่าโอเคนะครับภาคสัญญาณ Input มีทั้งแบบ jack phone นะครับแล้วก็มีทั้งแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับอ่าสายสัญญาณลำโพงมีทั้งแบบดำแดงนะครับแล้วก็มีทั้งแบบ Speakon นะครับนี่พี่น้องครับเบิ่งครับ ของแท้จะเป็นแบบนี้นะครับข้าเจ้าว่านะครับผมรุ่นนี้นะครับอ่ามีพี่น้องสมาชิกว่ารุ่นนี้ไม่มีของก๊อปนะครับผม นะครับไม่มีของก๊อปนะครับเขาบอกว่าของแท้แน่นอน นะครับผมราคามือแรกในหมื่นกว่าบาทเลยนะครับแต่ตัวนี้นะครับผมสำหรับผมผมว่านะครับเหมาะสำหรับนะครับท่านใดที่ชื่นชอบในเรื่องของ อ่าเสียงที่ละเอียดละเอียดนะครับอ่าใสๆน่าฟังนะครับแต่ถ้าเป็นงานแบบอ่าบุกบุกดุดันโหดๆหน่อยนะครับผมว่า อ่าตัวนี้นะครับอาจจะไม่เหมาะนะครับใครที่อ่าหา power amp ที่ฟังในบ้านนะครับพัดลมที่เสียงไม่ดังมากนะครับคุณภาพเสียง ดีๆนะครับผมว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลยนะครับวันนี้ราคามือสองนะครับพี่น้องครับอ่าสุดแสนจะประหยัดแน่นอนนะครับวันนี้นะครับใครดูคลิปนี้อยู่นะครับสนใจ นะครับหรือว่าเป็น เอฟ ซี นะครับใครที่ชื่นชอบในแบรนด์ของ Crown นะครับ ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อัพแน่นอนนะครับอ่ะนะครับเรามาทดสอบเสียงนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต ค้นนะครับซาวสักครู่เด้อนะครับหาซาวที่มันบ่มีลิขสิทธิ์ก่อนพี่น้อง นะครับสักครู่สักครู่นะครับ ผมต่อเป็นนะครับสิบห้านิ้ว channel ละสองดอกนะครับโดยไม่ผ่านเครื่องปรุงนะครับสดๆเลยนะครับไม่ผ่าน cross ไม่ผ่านอะไรทั้งสิ้นนะครับเปิดเครื่องปั๊บนะครับ นิ่งมากครับระบบนะครับดูหน้าจอนะครับหน้าจอตอนนี้นะครับจะเป็นขึ้นอยู่ที่สเตอริโอนะครับบายพาสนะครับคำว่าบายพาสนี่นะครับน่าจะนะครับไม่ได้ใช้น่าน่าจะไม่ได้ใช้ cross นะครับอาจจะเป็นใช้งานธรรมดานะครับ channel ที่หนึ่งครับ โอ้นะครับพี่น้องครับเสียงดีครับละเอียดดีมากเลยนะครับ channel ที่สอง สิบห้าข้างละสองเป็นตู้ ของ ดี บี เค นะครับ โอ้นะครับผมวันนี้รู้สึกว่าตู้ผมจะดังดีมากเลย <laughs> นะครับโอ้นะครับเสียงดีมากนะครับผมใครที่ชื่นชอบนะครับ ในน้ำเสียงที่เป็นมาตรฐานนะครับน้ำเสียงคุณภาพนะครับฟังในบ้านแบบเพราะๆเลยนะครับสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วนะครับแนะนำที่ชนิดละสองดอกพอเด้อ นะครับตัวนี้ตามที่เข้าไปดูข้อมูลน่าจะประมาณ ข้างละสามร้อยห้าสิบประมาณนี้นะครับข้างละข้างละสามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยนะครับประมาณนี้เด้อ อ่ะนะครับผมหน้ากำลังกำลังวัดน่าจะประมาณนั้นนะครับผมนะครับส่วนราคานะครับผมวันนี้นะครับเราขายในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับนี่ครับข่าวแท้นะครับผมนะครับมือแรกหมื่นกว่าบาทนะครับวันนี้เรานำมือสองสภาพเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย นะครับมาให้กับสมาชิกเราได้นำไปใช้กันในราคา ห้าพันห้าร้อย บาทรวมจัดส่งทั่วไทยนะครับผมอ่ะนะครับผมฝากไว้แค่นี้แล้วกันเนาะนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะครับวันนี้ที่นะครับอัปเดตสินค้าดึกไปนิดนึง นะครับผมอ่ะนะครับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยแล้วกันเนาะนะครับฝากกดติดตามนะครับทางช่องทางเพจด้วยนะครับคมสาวบ้านเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับหรือว่าจะเป็นนะครับทางช่อง YouTube นะครับลูกอีสานพันข้าวเหนียวเด้อพี่น้องเด้อนะครับอ่ะนะครับส่วนการรับซื้อขายเครื่องเสียงนะครับผมเฮากะยังคงรับซื้อคือเก่าเหมือนเดิมนะครับพี่น้องส่งรายละเอียดมาเลยนะครับทางช่องทางไลน์นะครับศูนย์ หก สาม ศูนย์ ห้า หก สี่ แปด เจ็ด หกนะครับคลิปนี้นะครับผมฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมจากลากันไปนะครับขอให้พี่น้องทุกคนนะครับมีความสุขร่ำรวยนะครับอย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจนตลอดปีตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อนะครับผมสวัสดีครับ